เก็บภาพบรรยากาศงามๆนะคะ ดูซิมีนกบินผ่านไปด้วยจ้านะ มีนกบินผ่านด้วยนะคะไอ้นู่นเห็นนกกระยางสีขาวๆค่ะเพื่อนๆเนาะ อ่าอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะคะเพื่อนๆอยากเพื่อน มองไกล นะคะมองเห็นด้านหน้าเลยไปแต่ไกลให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะเพราะว่าพี่นานๆจะมาทำคลิปแบบนี้สักทีนะคะ ขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะคะเพราะว่าลงแต่คลิปทานอาหาร ตัดกับ ต้นข้าวสี สีเขียวนะคะแล้วก็ทุ่งน้ำนะคะแล้วก็ตัดกับท้องฟ้า ออกสีคำคา เห็นท้องฟ้าไหมคะสวยไหมคะเพื่อนๆท้องฟ้าสวยงามมากพี่ก็พามาชมบรรยากาศ แหม สวยงามค่ะ เนาะร่มรื่นดีมากเลยนะคะ ดูบรรยากาศเพื่อนๆสวยงามมากเลยนะคะ เนี่ยประมาณนี้เลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกการรับชมค่ะมากนะวันนี้เนาะ แดดจ้าเลย นะคะตัดกับทุ่งข้าวสีเขียวๆขอนั่งถ่ายก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ ขอนั่งถ่ายตัดกับ ต้นข้าวสี สีเขียวนะคะแล้วก็ทุ่งน้ำนะคะแล้วก็ตัดกับท้องฟ้า ออกสีคำคายเลยนะคะ มุมนี้ก็ยิ่งสวยเลยนะคะเพื่อนๆเนาะขอขยับกล้องนิดนึงนะคะ นะคะ สวยมากเลยนะคะมองไปไกลๆตัดกับ ต้นข้าวสี สีเขียวนะคะแล้วก็ทุ่งน้ำนะคะแล้วก็ตัดกับท้องฟ้า ออกสีคำคาตัดกับ ต้นข้าวสี สีเขียวนะคะแล้วก็ทุ่งน้ำนะคะแล้วก็ตัดกับท้องฟ้า ออกสีคำคาสวยงามมากเลยนะคะ เนี่ยประมาณนี้เลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกการรับชมค่ะ อันนี้ทุ่งนาเนาะ ทุ่งนาเมื่อคืนนี้ฝนตกค่ะเพื่อนค่ะ ฝนตกนะ ต้นมะพร้าวค่ะเพื่อนๆต้นมะพร้าว ชมบรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะนะตรงนี้มีมีทั้งทุ่งนาแล้วก็ อ่ามีมังโหระพาใบโหระพาหอมมากค่ะเพื่อนจ๋าเนาะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้วยกันเลยค่ะ เพื่อนใบโหระพาทางนั้นเลย มีแต่หอมหอมเลยนะคะ มีแต่หอมหอมเลยเนาะไปเลยนะคะ มุมนี้ก็ยิ่งสวยเลยนะคะเพื่อนเนาะขอขยับกล้องนิดนึงนะคะ นะคะ สวยมากเลยนะคะมองไปไกลๆมากนะวันนี้เนาะ แดดจ้าเลย นะคะตัดกับทุ่งข้าวสีเขียวๆขอนั่งถ่ายก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ ขอนั่งถ่ายสวยงามมากเลยนะคะ เนี่ยประมาณนี้เลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เก็บภาพบรรยากาศงามๆนะคะ ดูสิมีนกบินผ่านไปด้วยจ้านะ มีนกบินผ่านด้วยนะคะ อันนี้ทุ่งนาเนาะ ทุ่งนาเมื่อคืนนี้ฝนตกค่ะเพื่อนค่ะ ฝนตกนะ ต้นมะพร้าวค่ะเพื่อนๆ ต้นมะพร้าวสวยงามมากเลยนะคะ เนี่ยประมาณนี้เลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เพื่อน มองไกล นะคะ มองเห็นด้านหน้าเลยไปแต่ไกลแบบนี้นะคะ เพื่อนค่ะนะสวยงามค่ะนะคะ อ่าไปนู่นเห็นนกกระยางสีขาวๆค่ะเพื่อนๆเนาะ อ่าอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะคะเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะเพราะว่าพี่นานๆจะมาทำคลิปแบบนี้สักทีนะคะ ขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะคะ เพราะว่าลงแต่คลิปทานอาหารไปนู่นเห็นนกกระยางสีขาวๆค่ะเพื่อนๆเนาะ อ่าอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะคะเพื่อนๆอยากเดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้วยกันเลยค่ะ เพื่อนใบโหระพาทางนั้นเลย มีแต่หอมๆเลยนะคะ มีแต่หอมๆเลยเนาะ อันนี้ทุ่งนาเนาะ ทุ่งนาเมื่อคืนนี้ฝนตกค่ะเพื่อนค่ะ ฝนตกนะ ต้นมะพร้าวค่ะเพื่อนๆ ต้นมะพร้าว เห็นท้องฟ้าไหมคะสวยไหมคะเพื่อนๆ ท้องฟ้าสวยงามมากนู่นเห็นนกกระยางสีขาวๆค่ะเพื่อนๆเนาะ อ่าอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะคะเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะเพราะว่าพี่นานๆจะมาทำคลิปแบบนี้สักทีนะคะ ขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะคะ เพราะว่าลงแต่คลิปทานอาหารมากนะวันนี้เนาะ แดดจ้าเลย นะคะ ตัดกับทุ่งข้าวสีเขียวๆขอนั่งถ่ายก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ ขอนั่งถ่ายตามนะคะ มีขี้เมฆเล็กน้อยนะคะเขาเรียกปุยเมฆนะคะเพื่อนๆค่ะเนาะ อ่าประมาณนี้เลยนะคะ สวยงามค่ะมากนะวันนี้เนาะ แดดจ้าเลย นะคะ ตัดกับทุ่งข้าวสีเขียวๆขอนั่งถ่ายก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ ขอนั่งถ่ายตามนะคะ มีขี้เมฆเล็กน้อยนะคะเขาเรียกปุยเมฆนะคะเพื่อนๆค่ะเนาะ อ่าประมาณนี้เลยนะคะ สวยงามค่ะ ชมบรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะนะ ตรงนี้มีมีทั้งทุ่งนาแล้วก็ อ่ามีมังโหระพาใบโหระพาหอมมากค่ะเพื่อนจ๋าเนาะ เห็นท้องฟ้าไหมคะสวยไหมคะเพื่อนๆท้องฟ้าสวยงามมาก ชมบรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะนะตรงนี้มีมีทั้งทุ่งนาแล้วก็ อ่ามีบางโหระพาใบโหระพาหอมมากค่ะเพื่อนจ๋าเนาะอันนี้ทุ่งนาเนาะ ทุ่งนาเมื่อคืนนี้ฝนตกค่ะเพื่อนค่ะ ฝนตกนะ ต้นมะพร้าวค่ะเพื่อนๆต้นมะพร้าว ชมบรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะนะตรงนี้มีมีทั้งทุ่งนาแล้วก็ อ่ามีบางโหระพาใบโหระพาหอมมากค่ะเพื่อนจ๋าเนาะอันนี้ทุ่งนาเนาะ ทุ่งนาเมื่อคืนนี้ฝนตกค่ะเพื่อนค่ะ ฝนตกนะ ต้นมะพร้าวค่ะเพื่อนๆต้นมะพร้าวสวยงามมากเลยนะคะ เนี่ยประมาณนี้เลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกการรับชมค่ะพี่ก็พามาชมบรรยากาศ เนี่ย สวยงามค่ะ เนาะร่มรื่นดีมากเลยนะคะ ดูบรรยากาศเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะเพราะว่าพี่นานๆจะมาทำคลิปแบบนี้สักทีนะคะ ขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะคะเพราะว่าลงแต่คลิปทานอาหาร ชมบรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะนะตรงนี้มีมีทั้งทุ่งนาแล้วก็ อ่ามีบางโหระพาใบโหระพาหอมมากค่ะเพื่อนจ๋าเนาะเก็บภาพบรรยากาศงามๆนะคะ ดูสิมีนกบินผ่านไปด้วยจ้านะ มีนกบินผ่านด้วยนะคะ อันนี้ทุ่งนาเนาะ ทุ่งนาเมื่อคืนนี้ฝนตกค่ะเพื่อนค่ะ ฝนตกนะ ต้นมะพร้าวค่ะเพื่อนๆต้นมะพร้าวสวยงามมากเลยนะคะ เนี่ยประมาณนี้เลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกการรับชมค่ะตามนะคะมีขี้เมฆเล็กน้อยนะคะเขาเรียกปุยเมฆนะคะเพื่อนๆค่ะเนาะ อ่าประมาณนี้เลยนะคะ สวยงามค่ะสวยงามมากเลยนะคะ เนี่ยประมาณนี้เลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกการรับชมค่ะตัดกับ ต้นข้าวสี สีเขียวนะคะแล้วก็ทุ่งน้ำนะคะแล้วก็ตัดกับท้องฟ้า ออกสีคล้ำๆมากนะวันนี้เนาะ แดดจ้าเลย นะคะตัดกับทุ่งข้าวสีเขียวๆขอนั่งถ่ายก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ ขอนั่งถ่ายแบบนี้นะคะเพื่อนค่ะนะสวยงามค่ะนะคะ พี่ก็พามาชมบรรยากาศ เนี่ย สวยงามค่ะ เนาะร่มรื่นดีมากเลยนะคะ ดูบรรยากาศเพื่อนๆตามนะคะมีขี้เมฆเล็กน้อยนะคะเขาเรียกปุยเมฆนะคะเพื่อนๆค่ะเนาะ อ่าประมาณนี้เลยนะคะ สวยงามค่ะ เห็นท้องฟ้าไหมคะสวยไหมคะเพื่อนๆท้องฟ้าสวยงามมากนู่นเห็นนกกระยางสีขาวๆค่ะเพื่อนๆเนาะ อ่าอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะคะเพื่อนๆอยากให้นู่นเห็นนกกระยางสีขาวๆค่ะเพื่อนๆเนาะ อ่าอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะคะเพื่อนๆอยาก เห็นท้องฟ้าไหมคะสวยไหมคะเพื่อนๆท้องฟ้าสวยงามมาก ตัดกับ ต้นข้าวสี สีเขียวนะคะแล้วก็ทุ่งน้ำนะคะแล้วก็ตัดกับท้องฟ้า ออกสีคำคาเก็บภาพบรรยากาศงามๆนะคะ ดูสิมีนกบินผ่านไปด้วยจ้านะ มีนกบินผ่านด้วยนะคะไปก็อยากเก็บโมเมนต์แบบนี้เนาะให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชม ด้วยแล้วก็ตัวผู้จัดเองด้วยอยากมีโมเมนต์โมเมนต์ <laughs> โมเมนต์สวยงามมากเลยนะคะ เนี่ยประมาณนี้เลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ชมบรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะนะตรงนี้มีมีทั้งทุ่งนาแล้วก็ อ่ามีบางโหระพาใบโหระพาหอมมากค่ะเพื่อนจ๋าเนาะตัดกับ ต้นข้าวสี สีเขียวนะคะแล้วก็ทุ่งน้ำนะคะแล้วก็ตัดกับท้องฟ้า ออกสีคำคาสวยงามมากเลยนะคะ